มีการเปิดเผยข้อมูลจากรังสิมันต์โรม ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติให้ข้อมูลระบุเฉพาะจังหวัดตากมีท่าข้ามรวมกันมากกว่า ห้าสิบ แห่งครับ ที่น่าสนใจก็คือท่าข้ามหลายแห่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองทุนจีนที่รู้จักกันไปทั่วโลกว่าเป็นฐานอาชญากรรมออนไลน์ไล่ตั้งแต่เมืองชเวโกโก เค เค พาร์ค หวันหยาในอำเภอแม่สอด ไปจนถึงเมืองไท่ชางในอำเภอพบพระ ภาพจาก Google Map ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงปีที่แล้วทำให้เห็นการเติบโตของเมือง เค เค พาร์ค ที่เป็นเหมือนกับบ้านจัดสรร เห็นสิ่งปลูกสร้างขนาดกลางลักษณะคล้ายกัน เรียกได้ว่าสร้างเร็วขยายได้ง่าย ระหว่างลงพื้นที่เรายังพบรถวัสดุก่อสร้างข้ามจากตลิ่งฝั่งไทยไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไม่ยาก ดังนั้นก็อาจจะพูดได้ว่าการเติบโตของเมืองฝั่งตรงข้ามเกิดขึ้นได้ เพราะมีเส้นทางโลจิสติกขนทุกอย่างข้ามได้หมด ไม่เฉพาะสินค้าแต่อาจรวมถึงคนด้วย นี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้กำกับการสภ.แม่ระมาด สภ.แม่สอด และสภ.พบพระ ถูกย้ายไปช่วยราชการที่ตำรวจภูธรภาค หก พร้อมตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะในหนังสือคำสั่งย้ายเนื้อหาส่วนหนึ่งระบุว่าที่เกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวจีนซิงซิงหายตัวไป อาจอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพักทั้งสามแห่งครับ